สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับประกันรายได้ในงวดที่หนึ่งนี้จะจ่ายเงินในวันที่เก้านี้นะครับที่จะถึงก็คือวันพรุ่งนี้รายละเอียดจะเป็นเช่นไรไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ซึ่งจะเป็นการโอนเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง ก็เป็นงวดที่หนึ่งและก็งวดที่สองนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นที่ไหนกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะสำหรับการโอนเงินนะคะ ก็จะมีการโอนเงินให้ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งธนาคารจะโอนเงินชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวสำหรับเกษตรกรที่แจ้งวันที่เก็บเกี่ยวนะคะ งวดที่หนึ่งก็คือไม่เกินวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และงวดที่สองไม่เกินวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับตารางการโอนเงินค่ะ และนี่ก็เป็นตารางการโอนเงินนะคะ สี่ร้อย กว่ารายสำหรับประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งนะคะ ข้อมูลเตรียมโอนครั้งที่หนึ่งในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับงวดที่หนึ่งและก็งวดที่สองของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ มาดูแต่ละสาขานะคะว่าจะมีจำนวนกี่รายกันบ้างสำหรับสาขาแรกนะคะ สาขากันทารรักษ์นะคะ ยี่สิบสาม ราย สาขากันทารารม ยี่สิบสี่ ราย สาขาขุขันธ์ ยี่สิบห้า ราย สาขาขุนหาญ สิบสี่ ราย สาขาถนนพระวิหาร สิบ ราย สาขาน้ำเกลี้ยง สิบหก ราย สาขาโนนคูน ห้า ราย สาขาเบญจรักษ์ สิบหก ราย สาขาปรางกู่ สิบเอ็ด ราย สาขาพายุ สิบหก ราย สาขาโพสีสุวรรณ สิบเก้า ราย สาขาไพรบึง ยี่สิบเอ็ด ราย สาขาภูสิงห์ ยี่สิบ ราย สาขายางชุมน้อย ยี่สิบเก้า ราย สาขาราศีสไลย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย สาขาวังหิน สี่ ราย สาขาศรีรัตนะ เจ็ด ราย สาขาศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ด ราย สาขาห้วยทับทัน สิบเก้า ราย สาขาอุทุมพรพิสัย สามสิบแปด รายค่ะ รวมทั้งสำนักงานธกสจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เป็นเงินกว่า สี่ ล้านกว่าบาทนะคะ ที่จะมีการโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่คาดว่าจะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้ค่ะ